ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้ผมอีกแล้วครับผมมาแจกแอดออนแปลงร่างเป็นมอนสเตอร์ครับทุกคน ที่แปลงร่างกดย่อกระโดดเดิน กดไปที่พื้นนอกจาก ทุกคนก็เห็นมันล็อกก็จะเอาอันนี้ออกนะครับ ให้กดย่อกระโดด แบบนี้ มันก็จะหายไป ถ้าเราไปต้องฆ่าพวกสัตว์ที่มันอยู่ใน มันล็อกในรูปเมื่อกี้นะครับทุกคน แต่ผมไม่ทำครับผมจะใช้คำสั่งเอา พิมพ์ตามผมเลยครับ Top function แค่นี้ก็จะล็อกทุกตัว มันก็ปลดล็อกทุกตัวแล้วนะครับทุกคน กดกระโดด กดเดิน นี่เห็นไหม นี่ แปลงร่างเป็นตัวนี้นะครับทุกคน ถ้าทุกคนไม่เชื่อว่ามันแปลงร่างจริงๆผมจะปรับไปดูเลยครับ ปรับมุมมองใหม่ดูหน้าเลย นี่ยังไง ก็จะกลับร่างกดย่อกระโดด แบบนี้ ไปไหนกดย่อกระโดดเดิน นี่ ไม่ได้เลยจ้า ถ้าแปลงร่างมันตัวเปลี่ยนมามันจะไม่ตีกันนะครับทุกคน มันจะไม่ฆ่ากัน แต่ถ้าอยู่ใกล้โกลิมเนี่ย ตาย ตาย ทุกคน อย่างนี้เนี่ยก็เป็นมุมมองแบบนี้มันจะเล่นไม่มันจะไปเห็นมันภาพนะครับทุกคน กดเจอกระโดดเดิน เราจะแปลงร่างเป็น แกะนะครับทุกคนแกะ อันวุ่งว้างอันไกลโพ้น ความวุ่งว้างอันไกลโพ้น เอาทำแบบนี้ไปแกล้งแฟนได้เนี่ย รู้สึก ให้ความวุ่งว้างอันไกลโพ้น แม่งแก่ใส่ชุดเกราะได้ไงวะผมก็งง เธอขอได้ไหม ว้าว เก่งมาก โอ้ยเก่งมาก อันนี้เราเป็นอย่างดีเราจะกดเดินไป หาแฟนคุณเลยเราก็ตีแบบนี้ ตีแบบนี้ เนียนแน่นอน ถ้าตีเสร็จก็เป็นอย่างนี้ ทำแบบนี้ บับกับเลย ถ้าเราเป็นมอสตอนเป็นซอมบี้ก็ นี่ โดนเผา คุณว่าถ้ามีชีวิตเราจะเจ็บไหม บางครั้งทุกคนอาจจะมาใหม่ คอยดู ซอมบี้ถือหมวก ถ้าเรามีชีวิต เอาหมวกออกซอมบี้ก็จะเจ็บเจ็บ เจ็บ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  เจ็บ เจ็บคนเจ็บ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  เจ็บ มันไม่เลิกนะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ เอา บ๊ายบาย